มันมืดไปป่ะ ไม่หรอกน้องมันไม่มีพริกแดงมันมีแต่พริกเขียว
นี่ไง ต้องกดโฟกัส
อืม เอานั้นใส่ แล้วก็
โอ้ไปไปไป
อุ๊ย น้ำพริก เอ้ย ป่นไอ้นี่ค่ะ แมงกระชอน หมดเลยเหรอ
อืมใส่
อร่อยไหม ชิม อันนี้ที่เอามาจากบ้านยายใช่ป่ะ
อืมซื้อ
<laughs>